นายพอลเพโลซีวัย แปดสิบสอง ปี สามีของนางแนนซีเพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว หลังได้รับบาดเจ็บเนื่องจากถูกคนร้ายใช้ค้อนทุบศีรษะทำร้ายภายในบ้านพัก ในเมืองซานฟรานซิสโกของสหรัฐเมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีเมื่อช่วงเช้ามืดของวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น โดยเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้นายพอลเพโลซีได้รับบาดเจ็บกะโหลกศีรษะร้าว แขนและมือขวาได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยหลังเกิดเหตุนายพอลเพโลซีได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัด และแพทย์เปิดเผยว่าขณะนี้เขาพ้นขีดอันตรายแล้ว และกำลังอยู่ระหว่างการพักฟื้น ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายเดวิดเดปาเปวัย สี่สิบสอง ปี ซึ่งหลังจากก่อเหตุตำรวจได้เข้าจับกุมตัวเขาได้ โดยนายเดปาเปได้สารภาพว่าตั้งใจจะเข้ามาทำร้ายนางแนนซี่เพโลซี แต่ในช่วงที่เกิดเหตุนางแนนซี่อยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีจึงพบแต่นายพอลที่อยู่ในบ้าน ซึ่งนายพอลได้บอกกับผู้ก่อเหตุว่าจะไปเข้าห้องน้ำและได้อาศัยจังหวะนี้โทรแจ้งตำรวจ แต่หลังจากนั้นคนร้ายมาพบเข้าและใช้ค้อนทุบศีรษะของเขาก่อนที่ตำรวจจะเข้ามารวบตัวนายเดปาเป เบื้องต้นนายเดปาเปถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยอาวุธร้ายแรง ทารุณกรรมผู้สูงอายุ โจรกรรม และข้อหาอาญาอื่นๆอีกหลายกระทง โดยในเวลานี้ยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุ